วันนี้ล่าสุดผลการเช็คเสียงสวเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวรอฟังด้วยกันเลยครับถึงเวลานี้แล้วเดี๋ยวรออีกแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะได้ฟังพร้อมกันนะครับ
คุณทิมมั่นใจแค่ไหนคะในคำว่า
ก็ มั่นใจในตัวเองนะครับว่าจะพยายามทำให้ เต็มที่นะครับให้กับสมกับความหวังแล้วก็กำลังใจที่พี่น้องประชาชนมีให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่วันนี้มาร่วม ลุ้นไปด้วยกันหน้ารัฐสภานะครับแล้วก็ทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาในข้อความก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับในการอธิบายถึงไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ที่มีต่อประชาชนที่เคยมีไว้แล้วตอนก่อนเลือกตั้ง 14 พฤษภาแล้วก็พยายามที่จะอธิบายถึงความ คลางแคลงใจที่วุฒิสภาบางท่านอาจจะมีนะครับก็จะใช้โอกาสนี้ในการที่เราหาฉันทามติใหม่ร่วมกันนะครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงสวครั้งสุดท้ายไหมครับ
เดี๋ยวสภามีโอกาสให้อธิบายเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวรอไปฟังในสภาได้นะครับ
วันนี้มีการเตรียมแผนเรื่องเลื่อนการประชุมไหมคะถ้ามีการเลื่อนการประชุมในการโหวตออกไปอะค่ะ
เท่าที่ฟังวิป3ฝ่ายแล้วโอกาสไม่มีนะครับแล้วก็เมื่อกี้ตอนนั่งรถมารถติดก็ได้ฟังคุณสุทินคลังแสงพูดก็พูดไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่น่าจะเป็นประโยชน์กับใครแล้วก็ไม่น่าจะมี
การที่ศาลมารับเรื่องตอนนี้ฮะกังวลหรือเปล่าครับว่าทำให้สวหรือสสนี่แบบจิตใจ
เอ๊ะถ้าพูดให้ชัดก็คือว่าศาลรับเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับธุรการนะครับแล้วก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับสองเรื่องแต่ว่าก็ยังคิดว่าเป็นดุลพินิจของศาลที่ยังพอมีเวลาซึ่งก็คงจะแยกให้ไม่เกี่ยวข้องกันกับการที่เราจะ มีกระบวนการของรัฐสภาในวันนี้นะครับประชาชนก็รอมา2 เดือนเต็มๆนะครับก็จะรีบจัดการให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี
พรรคก้าวไกลนัดประชุมตอนเช้าด้วยมีการนัดแนะอะไรบ้าง
ไอ้คำร้องมาถึงคุณพิธายังฮะเรื่อง 112นะครับ
ก็คงจะนั่นแนะแล้วก็ ต้อง make sure ว่า มากันครบแล้วก็ดูครับเพราะว่าตอนนี้รถติดเยอะพอสมควรสสลงเดินขึ้นมอเตอร์ไซค์กันมาก็กำลังเช็คชื่อกันอยู่ว่าเอาให้มาครบทุกคนให้ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ให้เปิดสภาได้โดยไว
มีผู้ร้องปมล้มล้างการปกครองครับมองมันจะเป็นโทษถึงยุบพรรคไหมครับ
ไม่น่านะครับเท่าที่ดูเร็วๆในเอกสารซึ่งทางพรรคเองก็ยังไม่ได้นะแล้วก็น่าจะดูใน Facebook Reporter เนี่ยแหละ ก็ แก้ไขเราแก้ไขนะครับในนั้นก็ยังจะใช้ข้อกล่าวหาว่าเป็นยกเลิกอยู่ซึ่งก็น่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันแล้วก็มีเวลาอีก15วันในการชี้แจงก็ทางทีมกฎหมายแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะรีบชี้แจงครับก็น่าจะไม่มีปัญหา
มีการวางแผนว่าจะเข้าไปในวันไหนครับ
คุณพิธาครับวันนี้ครับมั่นใจว่าจะได้เสียงสวจึงได้เป็นนายกไหมครับ
เดี๋ยวรอฟังด้วยกันเลยครับ แต่มั่นใจว่าจะทำได้เต็มที่นะครับ
ราบรื่นไหมคะ ราบรื่นไหมคะวันนี้
อะไรนะครับ
ราบรื่นไหมคะเชื่อว่าจะราบรื่นไหมคะผ่านไป
ก็จะทำให้เต็มที่แต่เดี๋ยวก็คงต้องดูเพราะว่า750ท่านแต่ละท่านก็ถ้าทำตามที่วิปได้ประชุมกันไว้ก็คิดว่าน่าจะรับเลยเดี๋ยวต้องขอตัวนะครับผมต้องขอต้องไปแล้วครับ
เห็นการเตรียมตัวตำรวจแล้วกังวลเรื่องความรุนแรงไหมครับ
ต้องฝากพี่น้องตำรวจนะครับช่วยกันดูแลควบคุมอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ด้วยครับครับโอเคนะครับ
เรื่องคอนเทนเนอร์อะไรเงี้ยครับ